ก็สิน้อมจิตน้อมใจรับฟังเอาเบิดนั่นละไอ้เอ้ย
แค่บ่ทันได้มีเฮียนมีซ่านก็มาอยู่นำอ้ายก่อนเด้อล่ะเด้อ
อยู่นำกันคือเก่านั่นละไอ้ทิ
จังไหนใจดีน้องเบิด โอ้
ศ
ยก็มาอบอุ่นกันเด็ดตีดเปิดงานเจ้าหลายเด้อไอ้ตี
นี่
ด
นา นี่ลาโน
อย่าเตรียมอย่าปาน้องเด้อไอ้เด้อก็เบิด
คำโบราณเพิ่นกล่าวว่า อย่าเสียไหลลืมทิมนะดอกทงพันพี่น้องเก่า อย่าสุละโคตรเสือหนีไปยองผู้อื่นดี นะเป็นคำสอนแต่ก่อนจริง ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเคยจา ยังจือจำน้ำพากะใส่ใจบ่ไหลล่างเอง ตอนนี้เด้อ หัวใจโกนพอปันสาง ได้ยินทางน้องสาวกาวเทียนคำพันได้โอ้อาวคิดถึงข่าวอดีตครั้งในวันมืออีแม่ตายเด่นน้อง นะเราจับมือไปข้างซ้ายบายมือเบาแล้วว่าว่า คำพันเอ้ยกะลูกลาอย่าทิมน้องในเบิ่งกันเน่ มีสามคนนอตอนนั้นให้ฮักคอสามัคคีกันเด้อ ตัวเป็นชายชาติซ้ำเศร้าหลาของเฮียนบ้านนะเอบัวบ้านแพงสีแก้ว แนวน้ำหญิงให้อิง เพิ่งอย่าปล่อยปากกะลาเลืองเฝ้าเบิ่งแย่งตุ่มต้อมน้องอย่าตีขาปล่อยด่ากัน นะอย่าได้ให้ดอกเฟ่งเฟ่งให้เว้าอ้อยกะอ้อยเอา พรนักเบาอย่าถือสา เทียเขาดอกเกินล่วง สิ่งทั้งปวงแนวสัวลาย อย่าพา น้องไปกำกายให้มันเศร้า และมอง กำป้าน้องเหตุป้าน้องทำสร้าง แต่ดีกันอ้อยต่อยกะเดินลาอีพอคุณ นะอย่าสั่งความกะว่าวนให้ไว้วนใส่วงศา บ้านเมียงเขา เสนินทาเสียเสียมเสียตะกุนเจ้านะรักษาเอา ให้มันมันนะอันมูลมังแม่ปั่นเบียง แม่ห่วงไหลคืออีเพียงมันเป็นคนดอกปากกาบอกกลัวยานย้อนพูดใด แม่ เอ้ยแม่คำใดใดเจ้าสั่งไว้ บันทึกใส่ในดวงจิตแม่เอ้ย ขันยันลืมไม่ไปถามจานสมคิดผู้เตียงอ่อนประพันเรื่องเองนะสีหงเฮืองขั้นต้นเจ้า โจดจำเอาคำเอาเมีย ตาเราแข็งแก่เดียอดบ่หลับกะเจ็บจอย พอสั่งค่อยเลี้ยวกลับไปเอง แม่ เอ้ยแม่คำใดใดเจ้าสั่งไว้ นะยังเจ็บแจงบ่จางหายแม่เอ้
คือหอดเจ้าแต่นอแม่นอแม่เจ้าไปอยู่ทางไหนนอแม
ย
่
ต้นลูกชายยังจดจำโนดประพันธ์ดอกเอาไว้เอง อยู่ในใจลูกชายต้นบ่สับสนเอ้ยเจ้าลืมลายให้วิญญาณแม่สบายอย่าหวังผลกันหวังพี่วนเวียนเกี่ยวเป็นห่วงนำ นะหันมาจากกระบอกยำกับน้องนุ่งฟงสีกาเพียงสี บัวบานเอ้ยอย่าโศกสันพันละนาเสียน้ำตา สะเดือนองเอ เศร้าห้องเศร้าให้สละเอ้ยไอ้ว่าทิมว่าป่าตัวดอกไอ้ยกโทษสุเบิดนั่นละ
ดีอกดีใจแล้วล่ะไอ้เอ้ยไอ้พี่ให้อภัยน้องอภัยนงนั่นน่ะไอ้เทียน
เสียน้ำตาสะเดือนองเอง เรื่องทั้งพองที่เกิดนั้นนะถือว่าฝันเด้อ เด้อน้องพี่ ให้ตั้งใจให้มันดีอย่าคิดไรไอ้บ่ทิมนะไหลลาน้องให้มนมอง นะสายสัมพันธ์พี่และน้องคือเสียงจองผูกดวงจิตละสายโลหิตสายสัมพันธ์มันแน่นเหนียวปั่นเกี่ยวมัดบ่อาจตาทำลายได้ เพียไพ่ให้น้องแล้วแนวใดใด เอ้ยบ่ใส่โทษพี่บ่โกรธเจ้าดอกลาอภัยให้ทุกสิ่งอัน นางเอ้ย นะนับตั้งแต่เมื่อนี้นั้นนะพี่สิบอกดอกเพียงสี เพียงสี
มีแนวใดที่สั่งสิสอนน้องนุ่งกระเบ้าโลดอ้ายเอ้ย
ลานางเอ้ยให้เจ้ามีความอดทนอย่าเป็นคนดอกใจ
พี่ แนวไรที จักเล่าจื้อได้คือแนวละละอ้ายเอ้ย
ห่อนเอง ให้สังวรระวังไว้กายวาจาและใจ อย่าเผลอพังประมาทลวง
เรียกมาเรียนมาเด้อแม่เด้อ
สิพูดคิดหรือว่าทำแนวใดให้ไต่ต้องเบิ่งกวงกวงสติมันละว่ามันคง นะให้หูจักหักพี่น้องดอกเครือญาติวงตระกูลให้อดหนุนกะจุนเจือยาอิจฉากะตาลอนเนง ส่วนบางอ่อนบัวบานเอีย ก็คือกันเด้อ เด้อน้องพี่
อ้ายพี่เว้าแนวใดน้องนงก็สิจือสิจำเบิดนั่นล่ะไอ้ทิศ
บัวบานเอ้ยให้อภัยนางเพียงสี อย่าอาฆาตกะมักไล่อภัยได้จงอภัย
ในใจให้อภัยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างละละอ้ายเอ้ย
นะ ละเอวังจบพักไว้ ลงไหลไว้อวสานจบนิทานเบียเผาผีไว้เตพ่อเพียงนี้นะขอลาที่กะเดินทานหาข้าวหนามี งานจังมาพ่อดอกกันไหม ในเมื่อนี้แก่นสินเสียงธรรม ขอลาไก่โจรจากไป แล้ว เท่านี้ กระจบมัวหันเนง ส่วนสิลงนั่นละนางเนง ออกเอ่ยกา โยม
นี่ละคุณโยมเอ้ยเพิ่นว่าอย่าสะไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสละโกดเสือนี้ไปย่องผู้อื่นดีแม่นบ้านใกล้ชิดติดกันเพิ่นสิดีปานใด